เราจะมีการแสดงรูปนะครับวนไปนะฮะ main หลักจะเป็นการแสดงรูปเพื่อเป็น information ของจุดขายว่าที่ถ้ำปลาแห่งนี้นะเรามีอะไรเป็นจุดเด่นนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยงานที่เราจะทำการรับเหรียญนะครับผมจากเครื่องหยอดเหรียญเดี๋ยวผมจะดูเครื่องหยอดเหรียญตรงนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมาทำงานแบบ interrupt ไม่เป็นการ polling ในการไปรอรับเหรียญนะครับผม interrupt ทำงานยังไงนี่ครับเราสามารถจะในขณะที่ภาพ process ไปแล้วเราสามารถที่จะหยอดเหรียญนะฮะ และการหยอดสามารถจะหยอดซ้ำได้ นะครับผม การนับเหรียญก็ยังนับได้ปกติ เพราะว่ามันจะเป็นการลักษณะของการ interrupt
ทยานแห่งชาติถ้ำปลาขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะไอ้นี่ไม่เกี่ยว นะครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ กลุ่มเพลิน Arduino สวัสดีเพื่อนๆ กลุ่ม Arduino Thailand และนัก DIY ทุกท่านนะครับผม ใน EP นี้เราจะมาทำโครงงานเครื่องหยอดเหรียญนะครับผมก็ได้รับการร้องขอจากน้องๆ และก็เพื่อนๆ หลายๆ ท่านที่ ประสบปัญหาในการที่ทำโครงงานโปรเจกต์เกี่ยวกับเครื่องหยอดเหรียญแล้วมีปัญหาโน่นนี่นั่นอ่านเหรียญไม่ทันมีสัญญาณรบกวนใดๆก็แล้วแต่ผมเลยสรุปมาทำเป็นโครงงานนี้ แต่ว่า เนื่องจาก เราอยากจะให้ โครงงานเป็นตัวฝึกทักษะในการเขียนโปรแกรมของเรา เราก็นอกจากจะเป็นเครื่องหยอดเหรียญแล้ว เรายังรวมโครงงาน คลิปต่างๆ ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจอภาพ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับผมเอามาอยู่ในโครงงานเดียวกัน แล้วก็ในครั้งนี้พิเศษเป็นการทำงานแบบ external interrupt เพื่อจะให้การทำงานไม่มีส่วนที่หลุดรอดไปได้ เพราะว่าจากที่เห็นใน คลิปเบื้องต้นไปนะครับผมเราจะมีภาพที่เล่นวนไปนะครับผมจากการที่ไปอ่านภาพ JPEG จาก SD card ขึ้นมาแสดงผลเป็นจอ TFT เนี่ย มันใช้เวลาอย่างน้อยเป็น100 millisec แต่เพาที่เราได้จากเครื่องหยอดเหรียญเป็นเพาขอบขาลงเนี่ยมีความกว้างที่ 40 millisec โดยประมาณ เพราะฉะนั้นคือถ้ามันกำลังประมวลผลเรื่องภาพเรื่องเสียงอยู่นะครับผมเราหยอดเหรียญแล้วถ้าเกิดเราทำ polling เนี่ยเราจะไม่สามารถไปตรวจจับการหยอดเหรียญนั้นอันนั้นได้ เพราะฉะนั้นในโครงงานนี้เราก็เลยใช้ external interrupt ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ทางด้านขวาของจอเป็นเรื่องของ external interrupt นะครับผมและก็เรื่องของ JPEG decoder นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้เหมือนกันที่ริมขวาของจอนะครับผมคลิปเร็วๆนี้ก็คือเรื่องของ เล่นเสียงนะครับผมด้วยเจ้าตัวบอร์ด MP3 ก็เพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียด โครงสร้างของวงจร เราจะเริ่มต้นเป็นโครงสร้างเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือว่า ขาต่างๆที่ใช้กับจอภาพ ขาที่ใช้กับ ในโครงงานนี้ทั้งหมดเนี่ยจะไม่ซับซ้อนกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นในโครงงานนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านฮาร์ดแวร์กันว่า เรามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปไล่โปรแกรมกันเดี๋ยวเราจะให้ดู โครงสร้างของเจ้าตัวเครื่องหยอดเหรียญว่ามันมีขาสัญญาณอะไรบ้าง เราจะต้องจ่ายไฟอย่างไร แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเครื่องหยอดเหรียญบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไปไล่โปรแกรมกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องหยอดเหรียญกันก่อนเลยนะครับผมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไอ้กล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะตัวภายในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะมีซื้อมาเนี่ยมันจะมีสาย connector ตัวนี้ให้มา ถอดไม่ได้ ดึงยากหน่อยนะครับผมมันจะมีสายแล้วก็พิมพ์นูนไว้เลยว่า สีแดงไฟบวก 12 โวลต์ สีดำเป็น ground นะครับ สีเทาเป็นเคาน์เตอร์ สีตัวสีขาวนี่เป็น coil signal นะครับ แต่สิ่งที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้ขาสีเทา2หนึ่งขาเป็นขาเคาน์เตอร์ลบนะครับผมจะมีเคาน์เตอร์บวกเคาน์เตอร์ลบ ถ้าเพื่อนๆไปดูตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนอธิบายตัวมันก่อนนะ มีสายที่เราจะ interface กับ MCU ของเรานะครับ จ่ายไฟก็เข้าทางชุดนี้ ตรงนี้จะมีตัวปรับเป็น R ปรับค่าความไวเป็น sensitivity ของระบบนะที่มันจะรับเหรียญเนี่ยหูตึงหูไม่ตึงก็มาปรับตรงนี้ แต่ว่าที่เขาปรับมันเนี่ยค่อนข้างดีแล้วนะผมก็ไม่เคยปรับอีกนะหนึ่งเรื่องแล้วนะ เรื่องที่ 2 คือตรงนี้ปรับความเร็วของเหรียญslow medium fast นะครับ ไม่รู้ว่ามันยังไง ผมว่าเขาตั้งไว้ตรงกลาง medium ผมว่าตรงกลางไว้ก่อนนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์เลือก open NONC อ่ะนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผมก็เลือกไว้เป็นอะไรวะเนี่ย ผมเลือกไว้เป็นอะไรก็ไม่รู้ NC นะครับ normal close ก็ไม่รู้มันไปต่ออะไรยังไงนะ ไม่ได้ไล่วงจร แต่ว่าเรามาเน้นการทำงานมารู้หลักการทำงาน แล้วก็มาเอาสัญญาณที่เราไปใช้วันนี้จากที่ผมวัดนะจากรูปเนี่ยที่เราวัดเนี่ยนะฮะเอา scope วัดสัญญาณ output เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเหรียญผ่านเหรียญที่ถูกอ่านถูกต้องแล้วจะได้เพา low นะครับผมที่ขาเคาน์เตอร์ลบจะมีเคาน์เตอร์บวกเคาน์เตอร์ลบ ถ้าเพื่อนๆมาดูจากตรงเนี้ยในวงจรเขาจะเขียนไว้นิดนึงว่าไอ้เคาน์เตอร์บวกเนี่ยมันคือเอาไฟ 12 โวลต์จากขาสีแดงนี่แหละต่อย้อนออกมาเลยเป็นไฟบวกไว้ให้นะครับ แล้วไปเข้าตัวเคาน์เตอร์ที่มันเป็นตัวเลขนับที่เป็นแบบฟันเฟืองอะนะ แล้วเคาน์เตอร์ลบเนี่ยก็คือไปเข้าข้างด้านขาลบ เมื่อมีสัญญาณปุ๊บเราจะได้ trig ลบนะฮะที่ขาสีเทาเนี่ยข้างหนึ่งก็ไปดูนะมันมีเคาน์เตอร์บวกเคาน์เตอร์ลบ ตัวเนี้ยเมื่อมีเหรียญมันก็จะได้เคาน์เตอร์ เมื่อมีเหรียญก็จะได้สัญญาณเป็น ground ให้กับขานี้ เพราะฉะนั้นคือไอ้เจ้าตัวเคาน์เตอร์ที่เราไปต่ออยู่มันก็จะถูก trig แล้วมันก็จะหมุนที่ทดไปเรื่อยๆ10 11 นับจากหลักหน่วยเป็นหลัก10ไปเรื่อยเหตุที่เขาต้องมีตรงนี้เพราะว่าเวลาที่เราไปทำเครื่องหยอดเหรียญเนี่ยเราจะได้ตรวจสอบได้ว่าเหรียญที่ถูกหยอดลงไปกับสิ่งที่มันมีอยู่ในตู้เนี่ยมันตรงกันไหมนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการนะเราใช้เรียกว่าเป็น mechanic เลยอะเนาะมันก็จะมีสิ่งพวกนี้อำนวยความสะดวกให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ว่าถ้าเหรียญมันผ่านลงไปเมื่อไหร่เนี่ยไอตัวเคาน์เตอร์ลบเนี่ยมันจะเป็น trig ground ให้เรา คราวนี้ถามว่ารู้ได้อย่างไร แล้วสัญญาณมันเป็นอย่างไร ผมก็ไม่รู้หรอกตอนที่ใช้มันใหม่ๆเมื่อเห็นปุ๊บเราก็เดาจากหลักการกันว่า ขาเนี้ยถ้ามันเป็น Open Collector เนี่ย มันจะดีมาก มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถจะไป interface กับ MCU level ไหนก็ได้ 5 โวลต์ logic 5 โวลต์ logic 3 โวลต์ เพราะว่าตัวสัญญาณ output มันเป็น Open Collector คือทรานซิสเตอร์ที่มีขา base รอการ trig แล้วขา C คือขา collector เนี่ยไม่ได้ต่อกับอะไรเลยลอยไว้เฉยๆเราเรียกว่า Open Collector เพื่อจะให้เราเอา load มาต่อกับมันนะครับเมื่อมันทรานซิสเตอร์ conduct มันก็จะนำกระแส เพราะฉะนั้นเมื่อนำกระแสถ้าคุณเอา R pull up ไว้เป็น load นะครับเลเวลมันก็จะเป็นเลเวลของ VCC ของวงจรของคุณ เช่น ESP32 มี 3 โวลต์คุณก็ไม่ต้องตกใจ ตัวนี้ใช้ 12 โวลต์คุณไม่ต้องตกใจ คุณต่อเข้าไปสัญญาณตรงนั้นจะเป็น 3 โวลต์ ถ้าคุณไปต่อกับ Arduino ที่มันมีเลเวล 5 โวลต์ ตรงนั้นมันก็จะเป็น 5 โวลต์ วันนี้ในรูปของ scope เนี่ยผมเอา 12 โวลต์ 12 โวลต์จากตรงนี้เลยนะ ที่เป็นขา counter out เนี่ย มันต่อไฟ 12 โวลต์ผ่าน R 10K 1 ตัวไปให้มันตรงนี้ปุ๊บ เลเวลก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเลเวลมันก็จะรอเหรียญเนี่ยเป็น 12 โวลต์นะครับผมตรงนี้ช่องละ 5 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ 12 โวลต์ตรงนี้ เมื่อมีเหรียญผ่านปุ๊บ แล้วเหรียญถูก detect ได้ว่าใช่เหรียญที่เป็นเหมือนกับต้นแบบเสร็จแล้วมันก็จะให้เพาโลที่ เครื่องหยอดเหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ตัวต้นแบบของเหรียญมาใส่ไว้ อันนี้คือเทคนิคของการสร้าง product ออกมาขายนะ อย่างเงี้ยมันขายได้ทั่วโลก คือไม่ต้องกำหนดว่าเหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ10 บาท เหรียญอะไร เหรียญอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเอาตัว เหรียญต้นแบบใส่เข้าไปในช่องนี้นะ วิธีการใส่ก็ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมาตรงๆเงี้ยนะ เหรียญต้นแบบ นี่คือเหรียญต้นแบบผมเอาเหรียญ5ใส่ไว้นะ เหรียญ5เหรียญบาท เหรียญอะไรในบ้านเราเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะครับ มันจะไปอยู่ตรงนี้ เวลาจะใส่ตอนนี้ผมใส่เหรียญ5อยู่นะครับ ผมก็ดึงมันขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ เอาเหรียญใส่ไว้ เหรียญมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นคอยเป็นขดลวดนะครับผมเนี่ยวงจรพวกนี้ก็จะเป็นขดลวด ถามว่ามันทำงานอย่างไร ลักษณะการก็คือว่ามัน generate ความถี่มาความถี่หนึ่ง เมื่อ มัน generate ความถี่มาความถี่หนึ่งนะครับผม L ตรงนี้นะฮะมันก็จะมาเกี่ยวพันกับค่าความจุหรืออาจจะเป็นค่า L ที่มันมีค่าค่าหนึ่งนะครับกับวัตถุใดๆก็แล้วแต่ที่เข้าไปใกล้มันนะ มันก็จะได้ความถี่ออกมาความถี่หนึ่งที่มันเป็นความถี่คงที่อยู่ตลอดนะฮะสัญญาณ output ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อมีเหรียญวิ่งผ่านลงไปตึ๊บนะครับผมวิ่งผ่าน ชุดคอยตรงนี้มา ทำให้ความถี่คงที่ที่มันเป็นความถี่ความถี่หนึ่งนั้นเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บมันจะเกิดค่า differential ขึ้น เพราะฉะนั้นสัญญาณ trigger ก็จะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อ trigger เกิดขึ้นมันก็จะมาขับ solenoid เพื่อนๆในกลุ่ม Arduino น่าก็ต้องรู้จัก solenoid solenoid ตัวนี้มันเป็นประตูปิดเปิดอยู่นะฮะ ถ้า ความถี่ที่มัน resonance กับความถี่ตรงนี้มันจะได้ output สูงสุดเนี่ย ไอ้เจ้า solenoid เนี่ยนะมันจะถูก trig แล้วมันจะเปิดประตู เปิดประตูเหรียญก็จะตกมาช่องนี้ แต่ตอนนี้วงจรเราไม่ได้ต่อไฟนะครับ เหรียญก็จะวิ่งมาแล้วชนในประตูแล้วก็จะวิ่งกลับมาทางด้านนี้ นี่ เนี่ยมันไปไม่ได้มันก็วิ่งวนกลับมาก็มาออกด้านนี้ อันนี้คือลักษณะการทำงาน แต่ว่าที่ mechanic อีกตัวหนึ่งที่เขาออกแบบมาให้คือคุณใช้เหรียญที่ใหญ่กว่าต้นแบบใส่เข้าไป มันไม่วิ่งมาทางนี้เลยนะ มันติด เพราะว่าความสูงเนี่ยที่เราดึงไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ยมันเตี้ยกว่า อันนี้เหรียญใหญ่กว่านี้ติดเลย คุณเอาเหรียญ10หยอดไปติด ไม่วิ่งไปถึงวงจรข้างใน ไม่ต้องให้ทำให้ MCU เราสับสน ก็ต้องกดตัวนี้เอาเหรียญออกนะครับผม มันก็จะมีประตูอีกชั้นนึงเปิดเอาเหรียญออก อ่ะ อันนี้คือหลักการดูข้างหน้า หลักการทำงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้าน mechanic แนะนำหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะ ขาเคาน์เตอร์ลบนะครับผม เอาไปใช้ขาเดียวเลยขาเคาน์เตอร์ลบ ต่อเข้าไปที่ GPIO เลยนะครับผม แล้วก็ set pin mode นะครับ ตั้งค่า pin mode ให้มันเป็น input ซะ แบบ pull up ด้วยนะครับ เมื่อมีเหรียญวิ่งผ่านปุ๊บ เหรียญ detect ได้ถูกต้อง คุณจะได้เพามา1เพาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม แต่เป็นระดับที่ 3.3 โวลต์ตรงนี้นะครับ เป็นเพา low ที่ขนาดความกว้าง มันน่าจะ 48 millisec นะ ผมตั้งไว้ช่องนี้ช่องละ 50 millisec เท่านั้นนะครับผม ตาเบอร์นะครับผม เพราะฉะนั้นช่องนี้ไม่เต็ม 50 ก็น่าจะประมาณ 48 millisec นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรสำหรับ CPU ที่มีขนาด run ด้วยความเร็ว 240 เมกะเฮิรตซ์นะ ก็เพื่อนๆก็มาดูว่าจะติด loop แต่วนเช็คจนติด loop จนหลุด loop ตรงนี้นะ 48 millisec ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายนะครับผม หลังจากที่เราเห็นการทำงานโดยรวมทั้งหมดแล้วก็มาสรุปกันอีกนิดนึงว่าไอตัวจอภาพเนี่ยเราอาจจะเพื่อนๆอาจจะไปประยุกต์เนาะว่าจะเอาภาพกี่ภาพมาบอกเรื่องราวอะไร เช่นว่าถ้าเพื่อนๆไปทำเครื่องขายอะไรก็แล้วแต่มันก็น่าจะมีในเมนูนั้นก็เอามาแสดงผลหมุนเวียนไป แล้วก็แต่ละภาพอาจจะมีเสียงมาประกอบด้วยก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วไม่ว่าภาพหรือเสียงจะนานขนาดไหนเราหยอดเหรียญเนี่ยเครื่องทำงานได้ทันทีนะครับผมโอเค ไปดูโปรแกรมกันเลยว่าเราเขียนอย่างไรกันบ้างนะครับผมไปโปรแกรมก็เริ่มตั้งแต่ library ต่างๆ ที่เราใช้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไล่ไปดูโครงงานต่างๆ ที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยก็จะมี library ที่สำคัญเรื่องพวกนี้ถ้าเพื่อนๆได้เล่นมาก่อนหน้านี้ในโครงงานต่างๆ ก็จะมี library พวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ตามนี้เลย ขาต่างๆที่ถูกกำหนดไว้ใช้งานนะครับผมก็เป็นไปตามนี้นะครับผมอ่านได้แล้วก็ต่อขาตามนี้นะครับบอร์ดที่เราใช้ CPU เราจะเป็นตัวบอร์ด ESP32 นะครับผมที่ผมใช้เลยคือ ESP32 WROOM-32 นะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆไปใช้รุ่นอื่นขามันอาจจะไม่ตรงกันนะครับผมขาที่เพิ่มเข้ามาในโครงงานนี้คือขา GPIO 33 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวไปต่อกับ เครื่องหยอดเหรียญขาคอยลบนะครับผมในคลิปนั้นเราเห็นได้แล้วเราเห็นไปแล้วว่าขาคอยสีเทามันจะมีขา คอยบวกกับคอยลบนะครับผม ตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม จะต้องมี R10K pull up จากขา 3.3 โวลต์ไปยังขา GPIO 33 เนื่องจากว่าคำสั่ง input R pull up นะครับผม มันไม่ทำงาน ไม่ใช่ไม่ทำงาน แต่ละขาอาจจะเป็น alternate function ที่ไม่มี R pull up อยู่เป็น internal pull up เพราะฉะนั้นคือสัญญาณตรงนั้นจะไม่เป็น logic 3.3 โวลต์ถึงแม้ว่าเราจะสั่งมันเป็น input แบบมี R pull up มันก็ไม่มี logic 3 โวลต์นะครับผม ต้องเอา R 10K pull up ให้มันเป็น external pull up อ่ะ อันนี้สำคัญเนาะ เดี๋ยวจะทำงานผิดพลาด ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวประกาศต่างๆ นี่ก็จะเป็นเรื่องของเหมือนกับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมจะให้ไปดูกันเอาเองนะครับผม เรามาดูเลยส่วนที่สำคัญนะครับผม เนื่องจากครั้งนี้เราได้ใช้การทำงานแบบ interrupt นะครับผม ฟังก์ชันที่เป็น interrupt service routine นะครับผมกระจุกนั้นนะเราจะมาประกาศไว้ตรงนี้นะครับผมประกาศไว้ใต้ setup มันไม่ยอม ถ้าใช้ตัวนี้นะครับผม ถ้าใช้ iram attribute ตรงนี้นะ ตรงนี้สำคัญอย่างไรไปดูในคลิปคราวที่แล้วนะ เรื่องของ external interrupt นะครับผม เรื่องเล่าคร่าวๆ คือว่ามันจะยก ฟังก์ชัน ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในแรมเพื่อให้การทำงานเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ก็เอาไอ้ตัวนี้ออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลไหลเอาไอ้ตัวนี้ออกแล้วเนี่ย ฟังก์ชันนี้จะไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ใต้ loop ก็ได้นะ ไม่มีผล แจ้งให้ทราบนะครับผมก็ไปดูในส่วนของ Setup ก็ทั่วๆไปเนาะ Serial Port 2เนี่ยเป็นเรื่องของเจ้า MP3 นะครับผม ต้อง baud rate 9600 เป็น Serial 2 ของ ESP32 นะครับผม แล้วก็ขาคอยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นขา pin GPIO 33 อย่างที่ว่าไปนะครับผม ก็มีขารีเลย์นะ ซึ่งรีเลย์นี่ก็ใช้อยู่ในโครงงานเก่าอยู่แล้วนะครับผม ทุกขา I/O เนี่ยเราจะไม่ซ้ำซ้อนก็คือจะเริ่มยึดตั้งแต่โครงงานแรก ๆ มานะครับรีเลย์ต่ออยู่ตรงไหนก็จะต่ออยู่ตรงนั้นนะครับผม ส่วนสำคัญที่เพิ่มเติมเข้ามาและอยากจะเน้นตรงนี้คือว่าการประกาศใช้ interrupt นะครับผมPattern ในการใช้แบบนี้เลยนะครับผมคำสั่งคือ attach interrupt นะครับผม argument ที่สำคัญ 3 ตัวคือ pin ไหนนะครับผม GPIO ตัวใดที่เราอยากจะใช้เป็นขา interrupt ประกาศให้เขารู้ตรงนี้นะครับผมตัวที่ 2 คือฟังก์ชันที่เป็น interrupt service routine อยู่ตรงไหน ชื่อว่าอะไรก็เอาชื่อมาอย่างเดียวนะครับผมชื่อของเราคือ coin ISR นะครับเป็นฟังก์ชัน 1 เท่านั้นเองนะครับผม โหมดที่ใช้ในการ interrupt เราเลือกที่เป็น falling edge ก็คือขอบขาลง สัญญาณเห็นดูในคลิปไปแล้วนะครับผมเมื่อเราหยอดเหรียญปุ๊บมันจะเกิดเพาเป็นขอบขาลงขึ้น 40 millisec เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลือกให้มันเป็นขอบขาลงซะ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ loop นะครับผม loop จะเห็นว่าเรามีงานที่เรื่องของจอภาพจะต้องแสดงผลหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ กับอีกเรื่องนึงคือการหยอดเหรียญนะครับผมแล้วก็เสียงพูดครับผมมี 3 งาน แต่จริงๆ มันจะทำงานพร้อมกันอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือว่าการแสดงภาพกับเสียงมันจะอยู่ในเรื่องเดียวกัน กับเรื่องของการหยอดเหรียญ detect การหยอดเหรียญเพราะฉะนั้น 2 หลัก 2 งานหลักๆ ที่อยู่ใน main function main loop ของเรานะครับผมมาดูตัวแรกนะครับผมเช็คเลยว่ามีการหยอดเหรียญไหมเจ้าตัว flag ตรงนี้นะครับผม coin interrupt เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการหยอดเหรียญมันจะเกิดขึ้นถูกเซตอยู่ในฟังก์ชันของ interrupt service routine นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไล่กันอีกทีเนาะคือถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูในส่วนของ external interrupt นะผมก็กำลังจะบอกว่า เมื่อ MCU เนี่ยทำงานแสดงภาพนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 5 ภาพเนี่ยครับ แสดงภาพหมุนวนไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีเวลาอย่างที่ผมบอกนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทุกภาพที่มันกำลังจะ process เนี่ย ถ้ามีสัญญาณ interrupt เกิดขึ้นจากการหยอดเหรียญ MCU จะกระโดดขึ้นไปทำฟังก์ชันนี้ทันทีเลย ฟังก์ชันที่ชื่อว่า interrupt service routine ตรงนี้ทันทีเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะโดดมาแล้วก็ทำการอ่านว่าสัญญาณที่เข้ามาในการหยอดเหรียญจริงหรือเปล่า หรือว่าเกิดสัญญาณรบกวน คือเราเงื่อนไขของเราคือต้องอ่านได้ความกว้างของเพามากกว่าหรือเท่ากับ 40 millisec นะครับผม เพราะฉะนั้นน้อยกว่านั้นถือว่าเป็นสัญญาณรบกวนนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ไปใช้เครื่องหยอดเหรียญที่มีสัญญาณที่กว้างหรือแคบกว่านี้ก็ปรับเอานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปไล่ในส่วนของการ read coin อีกทีหนึ่งอ้าวกลับมาที่ตรงนี้นะครับผม เมื่อเราตรวจสอบว่าไม่มีการหยอดเหรียญนะครับ ตรงนี้มันก็จะตกมาอย่างฟังก์ชันนี้ pic ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มภาพทีละภาพนะครับผมในเงื่อนไขของ switch case ตรงนี้เนาะก็คือถ้า pic เป็น1นะครับ pic ตัวนี้คือ picture เนาะเราก็จะแสดงภาพคำสั่ง draw print เป็นคำสั่งที่ไปอ่านภาพจาก SD card ภาพ JPEG ขึ้นมาเขียนอยู่บนจอ TFT ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าจอ TFT ของเราคือจอรุ่น 2.4 นิ้วนะครับ ความละเอียด 240คูณ320 พิกเซลนะครับผมไปดูคลิปนะครับผมรายละเอียดการใช้งานจอค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง ไปดูคลิปก่อนๆนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีการ setup ไอ้ library ตัวนี้มัน setup ลงไปลึกในตัวไฟล์ของ library มากกว่า 2 ไฟล์นะครับผมก็ไปดูในส่วนนั้นก่อนเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้คือเมื่อเคสภาพเป็นภาพที่ 1 มันก็จะเอาภาพที่ 1 มาแสดงผล แล้วก็จะกระโดดออกมาเลยนะครับไม่ได้แสดงผลหมดทุกภาพนะออกมานะครับผมแล้วก็มาขึ้นมาเช็คว่ามีการหยอดเหรียญไหมถ้าไม่มีการหยอดเหรียญมาแสดงผลอยู่นานเท่าไหร่30 3วินาทีนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากจะให้แสดงผลภาพแต่ละภาพเร็วหรือช้ามาเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวครับ3,000 คือ 3 วินาที 5,000 คือ 5 วินาที เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับผมเมื่อ delay ตรงนี้เสร็จ โดดขึ้นมาเช็คเหรียญ ถ้าไม่มีเช็คเหรียญก็เพิ่มรูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 ต่อๆไปเรื่อยๆ จะมีกี่รูปเพื่อนๆก็ จะทำเพิ่มก็แค่ตัดเอาตรงนี้มาเพิ่มเท่านั้นเอง เอาเคสไหนเคสหนึ่งเนี่ยนะ ไปเพิ่มเนี่ยเคสจนถึงเบรกนะครับผมมาใส่เพิ่มต่อท้ายจากตรงเนี้ยตรง 4 ก็เป็น 5 ใหม่แล้วก็ดันในพวกนี้เรื่อยๆลงไปนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายจะต้องเซตค่า pick ให้เป็น 0 เพื่อกลับขึ้นไปใหม่มันจะมาทำตรงนี้เพิ่มค่าเป็น 1 แล้วก็แสดงผลภาพที่ 1 ไปเรื่อยๆ แบบนี้ คือแสดงผลจนจบตัวสุดท้าย pick จะต้องเป็น0นะครับโดยความหมายก็จะมีอยู่แค่นี้ อันนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ interrupt service routine เมื่อมีการหยอดเหรียญเกิดขึ้นนะครับผมฟังก์ชัน อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันจะกระโดดไปที่ส่วนของการให้บริการ interrupt ก็คือ ISR ตรงนี้นะครับ interrupt service routine นะเมื่อมันโดดมาถึง print out ตรงนี้ serial interrupt เพื่อนๆก็ไม่ใช้ก็ตัดออกไปใส่คอมเมนต์เข้าไปนะครับ ในการใช้งานจริงตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวละเนาะ in count นี่คือการนับตัว interrupt ที่เกิดขึ้น เพราะว่าตัวนี้ผมเขียนไว้ test สัญญาณที่มันเกิดขึ้นเป็นสัญญาณรบกวน เพราะว่า ถ้ามันเป็นการหยอดเหรียญมันก็จะเกิดสัญญาณ interrupt ตรงนี้ขึ้น 1 ครั้ง แต่ถ้า interrupt ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เกิดจากการหยอดเหรียญมันก็จะนับตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น debug ของเราหมายถึงว่าเอาไว้ใช้ในการตรวจสอบขณะที่เราทำโครงงานนี้ก็เป็นส่วนโปรแกรมหลังบ้านเรานั่นแหละนะครับผม ส่วนที่สำคัญมันจะเกิดการหยอดเหรียญขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อ interrupt แล้วโดดมาตรงนี้ เราจะไปเข้าฟังก์ชันจะ call ไปที่ฟังก์ชัน read coin ตามไปดู read coin กันนะครับ อ่ะ read coin ก็ไม่มีอะไร มาเช็คความกว้างของเพานะครับผม while loop ตรงนี้เนาะ loop แค่ตรงนี้เป็นการหมุนวนอยู่ตรงนี้อ่านว่าเพาที่เข้ามาแล้วเนี่ยเหรียญนะครับ มันมี ขอบ ที่เป็น low เนี่ยยาวไปเนี่ยก่อนที่จะถึงขอบขาขึ้นเนี่ยนานเท่าไหร่นะครับผมโดยความหมายของฟังก์ชันนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีค่า เพาเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็มาเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับผมเลขตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเครื่องหยอดเหรียญของผมเนี่ยเพาของมันอยู่ที่ 40 บวก 40 กว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมก็เช็คว่าถ้ามันน้อยกว่า 40 เนี่ยถือว่าตรงนี้ไม่ใช่การหยอดเหรียญเกิดจากสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นนะครับผม สุดท้ายตรงนี้นะครับจะมาบอกว่าถ้าเพาที่เราอ่านได้ค่า duration ตรงนี้ มันมากกว่าหรือเท่ากับ 40 เราก็จะเซต เราก็จะให้ค่าเป็นจริงออกไปนะครับ return ค่าเป็นจริงออกไป เพราะฉะนั้นในฟังก์ชัน read coin เนี่ย มันจะให้ output เป็น logic จริงกับเท็จไป นั่นหมายความว่าถ้ามีการหยอดเหรียญจริงได้ความกว้างของเพา40 ขึ้นไป มันจะให้ฟังก์ชันนี้เป็นจริง ถ้าต่ำกว่านั้นจะให้ฟังก์ชันนี้เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นในตรงที่เรา มาอ่านมันเนี่ยเราก็จะได้ว่า ถ้ามีการหยอดเหรียญจริงนะครับผมเราก็จะ set flag ตัวหนึ่งเป็น boolean นะ set ไอ้เจ้า coin interrupt เนี่ย เป็นจริง เพื่อที่เราจะมาใช้ใน loop นะครับใน loop ของเราก็จะมาเช็คตรงนี้ว่า coin interrupt เป็นจริงไหมนะครับผมถ้าเป็นจริงก็นี่แหละ เราก็จะเริ่มมา get coin ถ้ามันเป็นจริงนะ เราก็จะไป get coin คราวนี้มาดูใน get coin นิดนึงว่ามันทำอะไรบ้างนะเป็นฟังก์ชันย่อยที่ทำงานอยู่นะครับก็ทำการเคลียร์เจ้า flag ตัวนี้ก่อน เจ้า flag interrupt ตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับ coin count ตัวนี้เริ่มนับเหรียญแล้วนะครับผมนับเหรียญแล้วว่าเหรียญที่หยอดลงมานะเป็นเหรียญที่ 1 เหรียญที่ 2 เหรียญที่ 3 ถ้าเพื่อนๆจะเก็บค่านี้ไว้ ก็ต้องไปทำการ write ลงไฟล์ที่อยู่ใน SD card เพราะว่าตอนนี้ในโครงงานของเรามี SD card แล้วนะครับผมก็เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์เองนะครับผมวาดภาพนะครับผมวาดภาพตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ เปิดรีเลย์ก่อนนะครับ ให้รีเลย์เนี่ยเขาหยอดเหรียญแล้วเขาจะต้องได้ output นะครับผมเพื่อนเพื่อนจะไปทำขายอะไรก็แล้วแต่ก็ไปทำกระบวนการทาง mechanic นะครับ ในส่วนของรีเลย์ก็จะอยู่ตรงนี้ turn on ให้แล้วนะครับผมภาพที่เกิดขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปทำอะไร ส่วนของผมในกำหนดให้เป็นรูปของคนที่เทอาหารให้ปลานะครับผมแล้วก็จะมี play sound นะครับเป็นsound record ที่7 track ที่ 7 เป็นเรื่องของเสียงปลากำลังแย่งอาหารกันนะครับผมแล้วก็จะมา play sound ที่6เนี่ยเป็นเรื่องของการขอบคุณที่เขามาใช้บริการเรามาให้อาหารปลานะครับผมส่วนนี้ทั้งหมดเนี่ยในการ get coin เนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงที่ว่าเราเพิ่ม coin ได้ เราเปิดรีเลย์ได้นะครับผมจ่ายอาหารหรือจ่ายสินค้าไปได้ ส่วนอื่นๆ ภาพเสียงใดๆ ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจากจินตนาการนะครับผมว่าจะทำอะไรนะครับผมเพราะว่าทุกฟังก์ชันมีวิธีการทำงานให้หมดแล้ว ผมเขียนให้ทำงานง่ายๆ Play Sound ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า Play Sound นะครับผมตัวเลขตรงนี้คือ track ที่เท่าไหร่ที่เราเก็บไว้ ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วในเรื่องของเจ้า MP3 ในคลิปที่แล้วนะ MP3 โมดูลเนี่ยชื่อเลขตัวนี้ไม่ใช่ชื่อไฟล์นะครับผมเป็นชื่อของ track ที่เราทำการเซฟ audio ไฟล์ตรงนั้นลงไป ตัวแรกมันจะคือ track ที่ 1 ตัวที่ 2 คือ track ที่ 2 ไม่ว่ามันจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับชื่อนะ เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นคือวิธีการเรียบเรียงตรงนี้คือเพื่อนๆก็ไปจดเอานิดนึงว่าไอชื่อไฟล์นี้เรา copy ลงไปใน SD card ของบอร์ด MP3 เป็นตัวแรก มันคือ track ที่1ครับผม หรือว่าเพื่อนๆจะตั้งชื่อมันเลยก็ได้ track ที่ 1 แล้วก็ copy ลงไปเป็น track แรกนะ อย่าลืม ชื่อไฟล์เป็น track ที่ 2 copy ลงไปเป็น track ที่2นะครับ อ่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะได้จำได้ แล้วก็นำมาเรียกมันถูกนะครับผม ตรงนี้ loop ก็หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับทำงานอยู่แค่ 2 อย่าง เช็คเหรียญแสดงภาพ ภาพจะมีกี่ร้อยภาพ เพื่อนๆก็เอามาใส่ตรงนี้วิ่งวนได้เลย มันไม่ได้แสดงทั้งหมด100ภาพแล้วไปเช็คเหรียญนะ ทุกหนึ่งภาพมันจะกระโดดออกไปเช็คเหรียญตลอดนะครับผม โอเค ก็ในโครงงานนี้ก็จบแค่นี้สั้นๆ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปดูยาวนะ ดูไอ้เจ้าโครงงานที่เรามีอยู่แล้วทั้งหมดนะครับผมเพื่อจะมา integrate ในส่วนนี้ ในส่วนที่มันเป็นเครื่องหยอดเหรียญก็ไม่มีอะไร ถ้าจะไม่ทำโครงงานตามนี้ก็ตัดตรงนี้ไปเลย get coin กับเจ้า interrupt service routine เนี่ยเนาะ ถ้าจะใช้ interrupt เหมือนกันตรงนี้ก็เอาไว้ แล้วก็ get coin ครับแค่ 2 ฟังก์ชันเนี้ย get coin นี่ก็คือได้ละได้เหรียญเปิดรีเลย์แล้วนะ ฟังก์ชันนี้ก็ยาวแค่นี้ ตัวนี้กับ interrupt service routine ก็จบแล้วใช้ได้แล้วนะครับผม read coin นี่ก็เป็น ตัวอะไรตัวอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของไอ้พวกฟังก์ชันต่างๆ การแสดงภาพนะครับผมหัวใจของงานเรามีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับผมก็คือเรื่องของการ get coin นะ โอเค ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับผม เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับผม subscribe ช่องของเรากดติดตามช่องของเราไว้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมและถ้าเป็นไปได้ก็คือช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเผื่อจะเป็นประโยชน์เผื่อมีคนที่ต้องการอยากจะทำโครงงานแบบนี้ เพราะว่ามันสามารถจะไปทำเป็นอาชีพได้นะครับผมเอาไปทำใช้งานได้จริงนะครับไปขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่าโครงงานที่เราทำเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์อย่างไรนะครับผมฝากนิดนึงคอร์สออนไลน์เป็นคอร์ส Arduino ออนไลน์นะครับผม Arduino IoT นะครับผมก็เรายังเปิดสอนอยู่ตลอดนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเราทำสอนโครงงานกันแบบนี้ แต่เป็นโครงงานของ IoT Internet of Things นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดู เราจะมีลิงก์รายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองดูถ้าสนใจก็ลองสมัครเรียนดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับผมร่ำรวยทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ